มื้อนี้มาตามลาวพัฒนาพ่อลี เข้ามาแล้วสี่งวดซ้อนมื้อวานนี่เข้าทั้งบนทั้งล่าง ถือว่าสุดยอดอีหลี มื้อนี้ให้มาแล้วด่วนด่วนๆจะเป็นตัวใดลาวพัฒนาพ่อลีลองไปติดตามกันได้เลยค่ะ
อ่าสวัสดีครับพอลลี่ครับ
จ้าสวัสดีจ้า
สวัสดีครับสวัสดีครับ
วันนี้ก็ว่าตาม
โอ้คือล่มอยู่
ลาวพัฒนาพอลลี่เนาะ
ครับครับ
หรือเลขตามล่าวเขาเนี่ยแหละนะครับก็ถือว่าผลงานมาแรกมาดีเนาะนะครับก็ถือว่ามีเขาทั้งบนทั้งล่างว่านนั่นมาพอลลี่
ครับครับ
นะครับสำหรับชุดหกตัวไว้ใจได้เสมอเนาะชุดหกตัวจับดังอีกว่ายินโชว์แล้วนะครับ เอาโชว์เลยพอลลี่นะครับ
ผลงานวันที่ยี่สิบเจ็ดครับ
อืมครับ ชุดหน้าอีกเพิ่นเห็นว่าครับเจ็ดสี่นะครับแต่แย่งนะครับมาไล่แต่แย่งเนาะพอดีเนาะ
ครับครับ
เจ็ดสี่สี่เจ็ดนะครับเนาะวันนี้แปดเจ็ดนะครับไล่คูนาว่านเขาบอกอยู่ว่าคูนาเคยร้อนดูอยู่แล้วท่านนะบอกว่าพอดีร้อนไหมหลิ
เทิงก็ เทิงก็ได้เว้าอยู่เด้อันว่าไปเที่ยวงานนี่จับปืนแนบใส่ทางข้างอยู่มันมันจับปืนแนบใส่ทางข้างมันสิบ่แม่น78ซะบ่ก็ว่าอยู่เดะเว้ากับแม่บ้านอยู่ว่าว่าสิเอาเข้าพ้องกัน มันคือมีอยู่นี่อยู่เว้ย
ครับเอานะครับกับผู้ใดจับเก่งก็คงจะมีโชคทั้งบนทั้งล่างเนาะพอลี่เนาะ
ครับครับ
สำหรับเลขพอลี่นี่มันมีโอกาสได้อยู่แล้วนะครับเพราะว่าเลขนางงามเพิ่นนี่เขาซิ่งว่าซ้อนแล้ว
ครับ
อืม ครับ จับคู่กับเส้นปันใด
สี่งวดซ้อนแล้วครับคันแม่นไอ้ห่างก็บ่บ่น่าสิเกินเที่ยสองเที่ยนี่ล่ะห่างก็ได้
ครับผม ส่วนใหญ่จะรุดประมาณบ่เกินสองเนาะพอลี่เนาะ
ครับครับ
แต่ว่าเดี๋ยวนี้เขามาซีแล้วนะครับ
สี่แล้วครับสี่แล้ว
แต่ว่าเฮาก็จับเองมันจริงจะหน่อยนะครับ เดี๋ยววางแผนครับพอลี่อยู่สิสิเฮ็ดแบบไหนเนาะพี่น้องก็คอมเมนต์ออกมาเนาะ
ครับครับกำลัง
เอาว่าไง
กำลังปรึกษากับหมอรวยอยู่นี่
บ่รวยสิขอตั้งสองขอให้ฟัง ให้พี่น้องคอมเมนต์ออกมาว่าจะเอาแบบไหนเสียแบบพอลี่จับแค่สี่คู่หรือสิจับชุดเต็มแล้ววงให้
เออ
อ่าไอชุดเต็มเนี่ยหมายถึงว่า
ชุด
มันเคยออกลักษณะใด
ชุดเตรียมมันมันสิมีทางเลือกสำหรับผู้อั่นเพิ่นซื้อ
อืม มันเคยออกไล่ตังไงจับไล่ตังให้มันเคยออกไล่ตรงไงตังไล่ตรงให้
ครับ
ไล่แต่แข้งไล่หยังก็สิเอาตามของพอลี่เลย
ครับ
คือจับมาให้พร้อมให้เห็นเบิดเลยสภาพร่วมน่ะ อืม
ครับ
ก็สิเป็นแบบว่าสองชุด ชุดแรกคือจับแค่สี่คู่
ครับครับ
ให้พี่น้องบ่มักกลับไปเรียกได้หกตัว
จับ
แม่นแม่น
แบบสองก็คือ พอลี่เคยจับแบบไหนก็สิจับมาให้เบิ่ง
ครับ
จับไล่ตรงบ่ไล่แต่แข้งไล่นอนบ่เห็นบ่
ครับ
เออก็สิให้มาเห็นภาพเพื่อกันพอเห็นภาพแล้วก็สิบ่ลงให้แล้วพอลี่ก็สิวงให้ว่ามักสี่คู่นี่ล่ะคือเอาละอ่าสิวงให้เรียกเอาเองไอ้บ่มักในพอลี่เรียกให้พี่น้องอาจจะเบิ่งตัวที่เขาบ่ได้วงว่ามีบ่
ครับ เออแม่นอีหลีเนาะเราเรา
จังซี่นะ
ถ้าถ้าจับหลายก็สิว่าหลายอีกแล้วเนาะเรา
เป็นตา เป็นตาถามเพิ่นอยู่นั่นนะ
มันบ่แม่นได้แม่ตุ้ย
มันก็
คือเฮาต้องเบิ่งช่องอื่นนำ
เพิ่นว่า เพิ่นย้านมันหลายล่ะพ่อใหญ่เพิ่นก็เลยเอาสี่
เราจับมาเต็มแล้วบัดนี้ ในในตัวที่เรามักมีตัวไหนจั่งค่อยวงเอา
แม
โอ้ติเฮ็ดได้ซั่นติ
่นความหมายสั้น
โอ้ยจับหลาย
บ่แม่นว่าบ่แม่นว่าจับมา15คู่ก็สิบ่วงเด้
อืม
คือวงตัวพอลี่มักให้
จับหลายแต่ว่าเราสิเน้นวงแต่ตัวเรามัก
เราสิวง วงแนวทางตัวที่มันเด่นๆเคยออกให้นะ
หมายถึงว่า ตัวที่เหลือก็หมายถึงว่า พอลี่เคยขย่างแบบนี้บ่
อืม
เคยจับคู่หน้าเคยจับคู่ท้าย เคยไล่ตังบอกก็ยกไม่เห็นเบิดอะนะ
คันเราจับแบบนั้นเพิ่นสิมองเห็นหมดเดะในการจับในแนวทาง
เฮาสิจับแบบลักษณะมันเคยออก
อา
ว่าไงซะไป
แม่นๆ
เอาพี่น้องเห็นตังได้ก็คอมเมนต์เข้ามาเด้อนะครับ ว่าอยากให้จับสีคูหรืออยากให้จับชุดเต็มให้เนาะ
ครับ
แล้วก็เรียกให้จับชุดเต็มมันได้ก็ถือว่านทั้งบนทั้งล่างเพราะว่าเฮาก็สิมีวิธีการจับอยู่นะครับ
แม่น
แต่ว่าคือว่าล่ะ
แต่มันมันมีมันมีอยู่ในของเรานี่ล่ะเพียงแต่ว่าเราบ่อยากจับให้มันหลายซื่อ
แม่นครับนั่นล่ะตัวปัญหามัน คือบ่อยากให้หลายตัว
ครับ
อืม แต่ว่าหมอรวยมาเบิ่งแล้วให้เฮาจับเกียร์ซี่คูบ่เข้าแล้วเฮาว่าชุดเต็มของเขานี่ย่านพี่น้องเพิ่นว่าเอ้าพอลี่ให้บ่เห็นเขาบัดคือว่าเขาสิว่าจังซี่นะแต่ว่าเฮาเห็นภาพรวมไปแล้ว มันเข้าแต่เฮาจับผิดนี่ก็ถือว่าเฮาให้เขาเด้ยังถือว่าเขาอยู่
ว่าแต่เราจับให้เขาเนาะ
ครับครับ
อืมเอาพี่น้องเราคอมเมนต์มามักแบบไหนเนาะพอลี่เนาะ
ครับ
เอาพอลี่เอาต่อเลยมื้อนี้เฮาให้ก้อนมุงสิล่ะมันต้องทันใจ
ครับ
ให้พี่น้องได้ไปตรงกับความฝันบ่สิเนาะเอาเบิ่งชุดจับเองเด้อนะครับ เพราะว่าเขาจะบอกตลอดเนาะพอลี่เนาะ
ชุดจับเองมีตัวใดแน่คุณตุ๋ย
อืม
ชุดจับเอง
หกตัวเนี่ย
หนึ่งหนึ่งศูนย์สามหกเจ็ดสี่เลขเด่นหนึ่งหนึ่งเจ็ดหนึ่งกับเจ็ดเลขเบิ้ลหนึ่งหนึ่งศูนย์ศูนย์แค่นี้เด้อค่ะ
อะไรนะ อืมนะตอนนี้นะเอามาเบิ่งพี่น้องกันสิบอกให้ฟัง แดงหนึ่งกับหกเนาะ
ครับ
แดงต่อแดงคือสามกับสี่แดงลายน้อยน่ะคือหนึ่งกับสามแดงลายน้อยชุดไตคือหกสี่มาพอดีเนาะ
ครับครับ
มือว่านเนี่ยมันออกลักษณะคูนา
คุณน่ะ
ให้มันคูนาน้ำเงินรวมกับแดงก็จะเป็นหกเจ็ดแล้วก็หนึ่งศูนย์เนาะพอดีเนาะ
ครับ
ให้ชุดหลังนี่ออกประจำนี่คือศูนย์สามเจ็ดสี่ให้ไล่อันถ้าแย่งกันมันแล้วก็เว้าอยู่มีเจ็ดหนึ่งเจ็ดสามก็ได้หรือจะหกสามสี่หนึ่งสี่ก็ได้นะครับเนาะมันก็สิเฮ็ดให้เห็นภาพรวม ลักษณะการจับได้เนี่ยมาเลยเอาถึงลักษณะการจับให้เบิ่งนะครับ อืมเอาลงเลยครับพอลี่นะครับเอาเอาเอาของหมู่บ้านมาเบิ่งนะพอลี่ของที่ออกไปแล้ว อืมเสียวของบอกไปแล้วไม่ให้เบิ่งน้ำนะครับน้ำของหมู่บ้านเด้อนะครับให้ชัดเจนได้อพี่น้องนะให้เข้าใจเด้อนะครับ อันนี้ของยี่สิบเจ็ดเนาะนี่เห็นป่ะครับเนี่ยไล่ไล่ทะแยงเจ็ดสี่เห็นป่ะพอลี่เนาะสี่เจ็ดมาครับ
ครับครับ
นี่คู่นี่มันออกเจ็ดแปดคู่นานวะนะครับมาข้างมันก็จะออกคู่หลังสินะครับให้เฮาจับลักษณะว่าชุดเต็มก็อาจจะเป็นแบบนี้สองเจ็ดสี่ห้าเจ็ดแปดแปดห้าสิบสี่สินะ มันที่เป็นสิ่งที่มันเคยออกประจำจะเห็นให้เบิ่งให้เห็นภาพเลยนะครับ
ครับ
เอาพี่น้องเขาเป็นเขามาว่าจะมักแบบใดเอาลงนะครับเลยจะมักแบบจับไปซี่โคพี่น้องจับเอง หรือจะมักแบบชุดเต็มพอลี่คัดให้ก็ความเห็นของมาเนาะพอลี่เนาะเพื่อความชัดเจนว่าพี่น้องมักแบบใดเนาะ
อืมอย่าลืมเบิ่งวันที่เด้อครับ เด้อ
เออวันที่ชัดเจนเด้อ
เออมันปัจจุบัน
เพราะว่าเป็นหยังเขาสิเขาสิโชว์ชุดชุดจับมาเยอะนะครับพี่น้องบ่งงดอก
เออ บ่แม่นเพิ่นปัจจุบัน
อืม
เอ้าบ่แม่นเอาที่ซุมมันออกแล้วมาเบิ่งที่สังเกตวันที่เอาครับ มันจั่งนี้
อ่ะโชว์ชุดเต็มพอลี่นะครับ
ได้ง่าย
เอาชุดเต็มชุดจับเด้อนะครับนี่บาทนี้เอาตัวนี้ละ
บัดนี้วางสามตัวมาให้นำครับ
อืมเบิ่งเด้อนะครับ เอานะครับก็สิมีชุดจับเองหนึ่งศูนย์สามหกเจ็ดสี่นะครับพอที่เจ้าให้สิบหกศูนย์สามสิบเจ็ดเจ็ดสี่นะครับสามตัวนี่สี่หนึ่งหกหกศูนย์สามนะครับ เห็นปะนะครับ ลักษณะมันเนาะก็สิมีเด่นหนึ่งเจ็ดเบิ้ลหนึ่งหนึ่งกับศูนย์ศูนย์นาะพอลี่เนาะ
ครับครับ
นะครับ ให้จับไล่ตั้งก็สิประมาณนี้นะพอลี่เนาะ
ครับผม
อืมไล่นอนนะครับ คู่หลังนะครับ
ผู้หลัง
คู่หน้าแม่นวะ
ครับครับ
นี่มันจะเห็นภาพเลยนะครับ นี่พอลี่จังจังพอลี่จับสิบหกนี่คือไรตั้ง
ครับ
ศูนย์สามคือไรนอนนะครับ
แม่นครับแม่น
สิบเจ็ดคือไรทะแยงนะครับเจ็ดสี่ไรนอนนะครับ เห็นว่าว่าได้จับนี้จากสูตรพอลี่เลยเนี่ย
ครับครับ
การจับเพิ่นเห็นว่าครับมันจับในชุดตัวเดียวกันเลยนะครับให้สี่หนึ่งหกเพิ่นก็สิจับสี่แล้วก็หนึ่งแล้วก็หกกันวะ
ครับครับ
หกศูนย์สามคือหกศูนย์สามมันว่า
มันออกหกเจ็ดเมื่อวานเนาะอยู่ซื้อหกเจ็ดแต่ว่าเพิ่นบ่ได้จับไปติบ่
อืม แม่นไปสั่นครับเอาลงเลยครับ ถือว่าชัดเจนเนาะเรื่องการจับกูเนาะแต่ว่ามีก็ถือว่าเฮาคุยกันเรื่องว่า พี่น้องอยากให้จับแบบใดคอมเมนต์เข้ามาสิจับแบบซี่โตพอลี่จับเป็นปกติหรือพี่น้องอยากได้ชุดเต็มแล้วค่อยวงให้
แม่นครับ
คอมเมนต์เข้ามาเนาะใส่กันคิดใส่กันทำเด้อพี่น้องเรียกเขามาแล้วซี่งวดซ้อนนะครับบ่แม่นว่าขี่ได้หลายเด้เห็นว่าหกตัวเพิ่นว่าบ่เข้าเด้อแม่นเด้อนะครับหกตัวเพิ่นซี่งวดซ้อน
สี่งวดซ้อนแล้วครับ
ก่อนหน้านั้นเว้นไปสองงวดกับเขาสามตัวถึงสองงวดซ้อนเนาะ
ครับครับ
นะครับหรือว่าการจับผู้นั่งเอกคนนี้แกล้งก็มูนะครับ ชัดเจนพี่น้องจับเก่งก็คงจะไม่โชว์กันนะครับแต่พี่น้องอยากให้จับแบบชุดเต็ม หรือจับแบบที่เราแบบซีโตเนี่ยก็คอมเมนต์เข้ามา
ครับสองช่องนี้สิวางแนว
อืม
สิวางแนวเต็มๆมาให้จับนำ
อืม
บ่บ่เอาแต่แค่ว่าจับคู่จับสามตัวสองตัว
แมน พอขั้นแรกเขาจะให้โชว์
คือ เราเอาแนวทางมา
ชุดจับเองก่อน
ครับเราสิเอาแนวทางมาให้
เอาอ่า ชุดแรกคือชุดจับเอง แล้วก็จะมาชุดจับคู่เนาะ
ครับครับ
ถือว่าชัดเจนเด้นะครับ แต่ว่าที่ถามในมือนี่คือถามว่าต้องการแบบจับให้ชุดเต็ม หรือจับแบบแค่ซี่คู่แค่นั้นเนาะ
แม่นครับแม่น
เพราะว่าบางคนก็เอ้าพอลีมีแต่บอกว่าถือสี่งวดซ้อน
ไม่เห็นเลย
ไม่เห็นถูกเลยว่านะให้ว่าเรื่องถือเห็นได้ก็ถือ
คือเราเราจับหน่อยมันบ่อันนั้นซื่อๆแต่ที่จริงมันมันเข้าในของเหนียวของเรา
แง น เขาอะละนั่นแหละปัญหามันคือพอลีบ่อยากโชว์หลายความหมายพอลีเข้าใจอยู่
เขาบ่เขาอั่น
คืออยากโชว์แค่แค่ซี่คู่อืม
เขาเขาบ่เขามีหลักฐานอยู่เนาะ
เออ
คันว่าบ่เข้าก็
แต่ว่าแต่ว่าเข้าก็สิอั่นคิดว่าเข้าในหกตัวนี่ล่ะก็เลย
เห็นอยู่
อ่า
คิดว่าเข้าไปนะ
ภายในหกตัวพู้น
เออนะครับ ให้บาดนีเขาจับเต็มเนี่ยมันมีโอกาสจะถือของมันอีหลีนะครับ คือบาดนีว่าเขาเห็นภาพแล้วว่า เออพอลี่มันจับให้เจ็ดแปดย้อนหน่อย
คันจับเต็มของเรานี่คันเว้น คันห่างกันสองงวดเนี่ย ถือว่าเราอยู่ใน80%เดะ
อืมแต่ว่าจับชุดเต็มมาแล้วพอดีจับเจ็ดแปดนี่จับสี่เจ็ดสิมันมีในชุดของมัน พี่มองกันอยู่เอ้าพอลี่เขาให้จับปูเขาหลีตัวเนี่ยเขาก็สิได้มองแบบหนึงให้พี่น้องมาได้คอมเมนต์เข้ามาเอ้าโชว์ทีหนึ่งพอลี่
ครับ
ชุดจับเองอ้าวชุดจับเอง
ชุดจับเองนะครับ
นี่นะครับ ตามนี้เนาะหนึ่งศูนย์สามหกเจ็ดสี่นะครับ จับเด่นสิบเจ็ดนะครับหนึ่งกับเจ็ดเบิ้ลหนึ่งหนึ่งกับศูนย์ศูนย์นะครับ ตามนี้แคปหน้าจอไว้ครับ ผู้ใดจับเจงจับเลยเด้อนะครับ เอาเบิ่งชุดพอลี่จับให้นะครับ
ชุดจับให้ครับในแนวทางของมันเลย
อ่า แม่นครับ จับ จับตามตำแหน่งเลยนะครับนี่มีหนึ่งหกศูนย์สามสิบเจ็ดเจ็ดสี่นะครับสามตัวสี่หนึ่งหกหกศูนย์สามนะครับ พี่น้องจับเกณฑ์ก็ลองจับเองเบิ่งเด้อนะครับคอมเมนต์เข้ามาพี่น้องมักแบบใดจับแบบใดก็ลองคอมเมนต์เข้ามาหรือจะมักแบบซีโตหรือมาแบบชุดเต็มก็คอมเมนต์เข้ามาซอยกันนึกกันเนาะเอาขอบคุณพอลี่หลายเด้อนะครับขอมาแล้วสี่งวดซ้อนงวดล่าสุดนี่ทั้งบนทั้งล่างเนาะพอลี่เนาะ
ครับผมครับ
เอาลง
เอาขอบคุณหลายๆครับ สวัสดีครับ